สวัสดีจ้า มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ปิ้งไก่ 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 บ่แม่นปิ้งไก่เซโนเด้อ ตำบักหุ่ง อันปูปลาแดก อันนี้คือตำไทยจ้า นี่ตำไทยเด้อ มาเด้อ อันนี้น้ำจิ้มแจ่วเฮาเนาะ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผักเฮาก็มีพู้นน่ะ ผักบุ้งไปเก็บมา แล้วก็ผัก เขาเอิ้นผักอีหยัง ผักกระเฉด กระเฉดนั่นแหละ เก็บมาเนาะพี่น้องเนาะ มา มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะเด็กๆ
ค่ะ
แซ่บๆ เด้อพี่น้องป้องปายของเฮา ป๊าด เป็นตากินแท้ๆ เนี่ย ผู้ตำบักหุ่งก็มาแซ่บพี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่ก็บ่แพงเนาะพี่น้องเนาะ 10 บาทก็พอกินอยู่ได้นี่ ปิ้งไก่ปิ้งละ 10 บาทหนึ่งนี่ ใหญ่ พี่น้องเอ้ย ปิ้งบักใหญ่หนึ่ง
ปิ้งบักใหญ่
มา มากินนำข่อยเด้อบัดนี้ มาเด้อ อีตาเอ็ก
ชิม
นี่ อยากกินนี่มา
อันนี้
มันแซ่บ
อันนี้หวาน
มันกินแจ่ว
แจ่วหวานที่ตาย
บ้า เจ้าเกิดไม่หวานไม่แซ่บ
อ่ะ จิ้มไก่มันคือว่า
บ้าโต มาพี่น้องมา แซ่บๆ น้ำจิ้มแจ่วก็แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ดึงไว้ก็บ่อยู่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ปิ้งไก่ถือว่าถืกขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
นี่
ทางไปโรงเรียนน้องโบ น้องแพท แซ่บขนาด คุณ
เห็นน้ำคุณนี่
หิวข้าวพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะเนาะ เจอกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย